ไอ้การที่ภาษีแพงเพราะไม่มีหลักฐานเนี่ยมันเป็นยังไงและหลักฐานที่ต้องเตรียมพร้อมเมื่อสรรพากรเข้ามาตรวจสอบเนี่ย สำหรับภาษีอากรแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องมีภาระต้องจ่ายแล้วเราไม่จ่ายเนี่ยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยบอกเลยว่าอันเนี้ยภาษีอากรเนี่ยเท่ากับหนี้นั่นเองกรณีกฎหมายลักษณะพยานนะครับเขาจะกล่าวไว้ว่าผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นนำสืบฉะนั้นเรากล่าวอ้างว่าเรามีพยานอย่างนั้นเรามีเอกสารแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องนำสืบว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันคือของจริงมันมีหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ฉะนั้นพอเขาเอามาปรับใช้กับประมวลรัษฎากรเนี่ยสิ่งที่ผู้เสียภาษีได้ยื่นแบบไว้กับกรมสรรพากรได้ให้ถ้อยคำได้ให้ข้อมูลไว้เนี่ยเราจะต้องเตรียมเอาเอกสารข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปชี้แจงต่อสรรพากรเพราะเรากล่าวอ้างว่าเรามีเงินได้เท่านี้นะเรามีค่าใช้จ่ายแบบนี้นะเรามีลดหย่อนแบบนี้นะเรามีภาษีซื้อแบบนี้นะเรามีเอกสารแบบกับภาษีมาเรามีหลักฐานการจ่ายค่าแรงคนงานเนี่ยคุณก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าหลักฐานที่คุณนำมาทั้งหมดเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้มีตัวตนอยู่จริงฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรายื่นแบบภาษีไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลเนี่ยแบบตรงนั้นนะครับถือว่าเราเนี่ยกล่าวอ้างแล้วเพราะฉะนั้นสรรพากรก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาตรวจสอบแล้วก็เรียกให้เราเข้าไปพบหรือไปชี้แจงไม่ว่าจำนวนเงินที่ได้ยื่นภาษีไว้ความถูกต้องของเอกสารหลักฐานหรือพิสูจน์จนปราศจากข้อสงสัยของเจ้าหน้าที่นะครับเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะตรวจสอบได้หลายช่องทางนะครับทั้งทางตรงทั้งทางอ้อมทั้งเข้ามาดูสังเกตการนะครับหรือไปดูตามร้านอาหารแล้วปรากฏว่ารับแต่เงินสดไม่รับเงินโอนไม่รับบัตรเครดิตอันนี้ก็เป็นธุรกิจที่ถือว่าตั้งใจหรือมีความเสี่ยงที่จะเลี่ยงเรื่องภาษีเรื่องรายรับเนี่ยก็ต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนถ้าเราชี้แจงได้ว่าเอ๊ะรายรับบางตัวเนี่ยมันไม่ใช่รายรับจากการขายของหรือประกอบกิจการนะเป็นรายรับที่ได้มาโดยเสน่หาพ่อแม่ให้มาเราอาจจะไม่ต้องไปเสียภาษีในส่วนนี้แต่ส่วนไหนที่มันเป็นรายรับของกิจการจริงๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราไม่มีเอกสารค่าใช้จ่ายมาเนี่ยถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยคุณก็หักเหมาบางอย่างหักเหมาได้บางอย่างหักเหมาไม่ได้ถ้าหักเหมาได้ก็เพียง 60% ซึ่งหลายกิจการเนี่ยกำไรไม่ถึง 40% หรอกฉะนั้นถ้าเกิดเราเพียงแค่เก็บเอกสารหลักฐานรายจ่ายไว้เนี่ยเราก็สามารถประหยัดภาษีได้แล้วส่วนฝั่งรายจ่ายเนี่ยอันนี้มีประเด็นเยอะมากหลักฐานเหล่านี้ถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นการจ่ายออกไปเนี่ยแต่จะเป็นรายจ่ายที่ไม่สามารถถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณภาษีได้มันจะกลายเป็นรายจ่ายโดยเสน่หามั่งโดยส่วนตัวบ้างหรือเป็นรายจ่ายที่สรรพากรไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีผู้รับมีตัวตนจริงไหมหลักฐานที่ผู้ประกอบการจำเป็นจะต้องมีก็คือ 1 ใบรับเงินถ้าเกิดเขาไม่เซ็นรับเนี่ยก็ขอเลยนะครับว่าขอโอนเข้าบัญชีแล้วถ้าเขาไม่โอนให้บัญชีอีกเวลาจ่ายเนี่ยก็ทำรายละเอียดไว้เช่นซื้อวัสดุไม่มีเอกสารรายจ่ายไว้เนี่ยก็ทำไว้แล้วก็ถ่ายรูปวัสดุกองหินกองทรายซื้อมาแล้วเขียนขั้นตอนมีผู้ควบคุมงานเนี่ยเขาเซ็นรับไว้เราก็ทำมันเขาเรียกว่าเอกสารภายในขึ้นมาก็ได้เพื่อพิสูจน์ต่อภายนอกต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยแต่โดยมากแล้วถ้าเกิดว่ามันมีหลักฐานการจ่ายเงินที่ชัดเจนอันนี้จะถือว่าเป็นหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ผู้รับได้หลายๆหลักฐานเนี่ยถ้ามันไม่มีเอกสารเราสามารถทำขึ้นมาเองได้กรณีไปเช่าบ้านก็เช่นเดียวกันเพื่อทำเป็นสถานประกอบการเป็นโกดังเป็นออฟฟิศเนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกไม่ให้เอกสารเนี่ยเราก็จะต้องมีการ แต่งตั้งตัวแทนเนี่ยเข้าไปเช่าบ้านกับเจ้าของบ้านแล้วเราก็มาทำจ่ายค่าเช่าที่มีหลักฐานแล้วหักหน้าที่จ่าย 5% เพื่อนำส่งหลักฐานเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะถือมาเป็นรายจ่ายซึ่งอันเนี้ยสรรพากรก็จะยอมรับอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดเลยสำหรับผู้ประกอบการก็คือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มหลักฐานการออกใบกำกับภาษีเนี่ยในฝั่งผู้ขายหรือถ้าเราเป็นผู้ขายเนี่ยเราจะต้องออกทุกครั้งหลายคนเนี่ยขายของโดยไม่ออกใบเสร็จแล้วถูกประเมินย้อนหลังเนี่ยตายเรื่อง VAT ทั้งนั้นเลยนะครับ 7% แล้วโดนอีก2เท่า 14% รวมแล้วเป็น 21% รวมทั้งเงินเพิ่มอีกประเด็นเหล่านี้ที่น่ากังวลนะครับเจ้าหน้าที่สามารถที่จะตรวจสอบหรือพิสูจน์ได้ใบกำกับภาษีซื้อก็เช่นเดียวกันนะว่าเราไปได้ใบกำกับภาษีเนี่ยมันเป็นใบกำกับภาษีปลอมไหมหลายคนบอกว่าโอนเงินเข้าจ่ายถูกต้องทุกอย่าง นะครับทำไมสรรพากรประเมินว่าเป็นใบกำกับภาษีปลอมนะครับอันนี้ผมว่าผู้ประกอบการเนี่ยรู้อยู่แก่ใจที่สุดแล้ว ไอ้สิ่งของที่ซื้อมานั้นมันเกี่ยวข้องกับกิจการจริงไหม เอกสารหลักต่างๆเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับการทำกิจกรรมจริงๆนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีวิธีตรวจสอบมองแป๊บเดียวก็รู้แล้วตัวเราเองยังมองรู้เลยถ้าเราประกอบธุรกิจนั้นๆอย่างกรณีใบกำกับภาษีอย่างย่อก็มีคนถามเยอะแยะมากมายนะครับว่าใบกำกับภาษีอย่างย่อเนี่ยต้องขออนุมัติไหมจริงๆไม่ต้องขออนุมัตินะสามารถออกได้เลยยกเว้นแต่ว่าเราจะต้องใช้เครื่องบันทึกการเก็บเงินนะครับอันนั้นต้องขออนุมัติหน่อยหรือการขายของที่ครั้งหนึ่งไม่เกิน 1,000 บาทเป็นรายย่อยหรือการขายของในเดือนใดเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ถึง 300,000 บาทไม่เคยมีมูลค่าฐานภาษีถึง 300,000 บาทเนี่ยใน1วันเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องออกแบบกับภาษีก็ได้แล้วรวมยอดทั้งหมดมาออกแบบกับภาษีฉบับเดียวอย่างย่อเพื่อลงในรายงานภาษีขายที่จริงมันมีในเรื่องของกู้ยืมกรรมการที่สรรพากรเคยมาแนะนำว่าเงินกู้ยืมกรรมการเนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยปรากฏว่าให้กรรมการเนี่ยไปกู้เงินแทนบริษัทเพราะธนาคารเนี่ยไม่ให้เครดิตบริษัทหรอกเพราะบริษัทเพิ่งเปิดใหม่แต่เชื่อถือเจ้าของวิธีการแก้ปัญหาก็คือว่าให้ทำรายงานการประชุมมอบหมายกรรมการเนี่ยไปกู้เงินแทนเวลาถึงสิ้นเดือนก็โอนจากบริษัทเนี่ยไปจ่ายให้กับธนาคารเลยแม้ว่าชื่อในสัญญาเงินกู้เนี่ยจะเป็นชื่อของกรรมการกรณีแบบนี้สรรพากรก็ยอมรับแต่หลักฐานที่สำคัญก็คือว่าเอกสารกู้แล้วเนี่ยเงินทั้งก้อนนี้จะต้องเข้ามาสู่บริษัทหลักฐานที่ถูกต้องสมบูรณ์เนี่ยสมบูรณ์แบบไหนอย่างไรฟันธงไปเลยว่าหลักฐานที่จ่ายเนี่ยควรจะมีเรื่องของการเซ็นลงลายมือชื่อรับเงินมีบัตรประชาชนแบบในอดีตแต่ถ้าไม่มีแบบนี้ง่ายที่สุดก็คือการกดโอนเงินเข้าบัญชีของผู้รับเงินนั้นๆเนี่ยจะเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ได้ชัดที่สุดครับให้ดีก็ถ่ายรูปสินค้าที่ซื้อมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็แนบกับสลิปที่เราจ่ายไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่แข็งแรงซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกวันนี้เนี่ยก็จะตรวจสอบตามนี้แหละ